สวัสดีครับผมก็จะมาเล่นเกม Abort Retry Fail เอาเริ่มกันเลยนะครับ Start กฎของเกมนี้คือเป็นนักโปรแกรมเมอร์โดนใครสักคนหนึ่งโดนโดนลงโทษมาเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง เข้ามาอยู่ในสู่ยุคของ Windows เก้าสิบแปด นะครับ เราบอเราก็เด้งเลยนะครับ เออเดี๋ยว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 อันนี้มันไอเกมไอเกมไพ่ของ Windows แบบคลาสสิก แล้วก็นี่ก็เป็นทรานซิสเตอร์ของตัวนี้อยู่ด้านขวา เป็นไอหนุ่มนักโปรแกรมเมอร์ที่มานั่งเคลียร์โฟลเดอร์ได้อะไรมาเนี่ยกระเบจอ๋อเครื่องดูดฝุ่นเสียอ่านี้น่าจะเป็นอีเมลเหรอต่อจดหมายอีเมลโอ้มันปรินเตอร์แบบตู้จอตู้ถ้าเรียกง่ายๆก็เป็น ไอ บี เอ็ม เก่ามาก <laughs> เฮ้ยนี่น่าเป็นไก่ไม่รู้ไก่นี้มาจากมาจากอะไรตัวหนีบนี้น่าจะเป็นในตัวตัวผู้ช่วยไอตัวคิปปี้ที่มาชอบโผล่มาตอน Microsoft เยสคิปปี้ลูกปาไปปาตัวปาแล้วก็ดูดขึ้นมาวิ่ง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 เออ ดี วี ดี ลมโอ้โหเก่าเลยเครื่องอ่านแผ่น ดี วี ดี ถ้าใครทันเครื่องอ่านแผ่น ดี วี ดี นี่ก็ น่าจะเก่าเอาดู <laughs> แต่ยังไม่เก่าเท่า ตัว ที่อ่าน Floppy Disk นั้นเก่ากว่า มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดเลยเหรอ อึช อึช เตอร์สองตัวติดไปละ อืม น่าเป็นตัวอ่านแผ่น Floppy Disk นั้นน่าจะเก่ากว่าเยอะเลย เกมนี้ มาใกล้ๆ ไปโอ้ วาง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 ไป จุด คิงเหรอคิงไปตายซะ อ้าวสวัสดีคิปปี้ เดี๋ยวฆ่าเราเหรอหรือคิปปี้ ตายฆ่ามัน ปี้ ทำไมถึงไม่ช่วยเรา ไม่อายอะไรประสงค์เนี่ย มาส่งเอกสารไป กี่พัน ปี คิปปี้ เจ้ามาทรบได้ไงเนี่ย ไปจะ พี่อาจโดนไปหนึ่ง เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายตายแล้วใกล้ตายแล้ว เฮ้ย แล้ว เจเดอร์ วิธีเกมเมอร์ เอ้ยโปรแกรมเมอร์ แล้วก็ชนะไปเลย เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ ก็แค่เอาตัวรอดเฉยๆ ไม่มีอะไรนะ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ